สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui กับรายการทำอาหารง่ายๆกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนทำทอดมันมะละกอหรือว่าภาษาเหนือเรียกว่ากระบองทอดนะคะ คือการนำมะละกอนะคะมาขูดแล้วก็มาผสมกับพริกแกงนะคะ จากนั้นนำไปทอดค่ะ สูตรนี้แป้งกรอบอร่อยมากเลยนะคะ สามารถทำขายได้เลยค่ะ
กรอบมากเลยนะคะทุกคน
พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็นำมะละกอมาปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เอายางที่ติดกับมะละกอออกให้หมดนะคะ พอล้างน้ำมะละกอจนสะอาดแล้วนะคะ ก็นำมาขูดค่ะ ที่ปุ้ยใช้ที่ขูดมะละกอแบบนี้นะคะ เพราะว่าปุ้ยอยากได้มะละกอให้เขาออกมาเส้นเล็กนะคะ ยิ่งมะละกอออกมาเส้นเล็กบางเนี่ย เวลาเรานำไปทอดเขาก็จะกรอบนะคะ แล้วก็กรอบนานค่ะ มะละกอลูกขนาดนี้นะคะ ปุ้ยขูดออกมาทั้งหมดได้ประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ โอเคค่ะ พอขูดมะละกอจนหมดแล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็นำมะละกอใส่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ปุ้ยก็จะใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ ลงไป สาม ช้อนค่ะ ปุ้ยใช้เป็นช้อนกลางตวงเลยนะคะ จะได้ง่ายค่ะ ถ้าใครไม่มีตาชั่งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สาม ช้อน จากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยแป้งสาลี สอง ช้อนค่ะ สูตรนี้แป้งกรอบมากนะคะ ถ้าใครไม่มีแป้งสาลีสามารถใช้เป็นแป้งทอดกรอบได้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยเกลือป่น หนึ่ง หยิบมือนะคะ แล้วก็พริกแกง หนึ่ง ช้อนค่ะ เสร็จแล้วก็ขยำนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ปุ้ยต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าปุ้ยแพ้พริกนะคะ ถ้าเกิดว่าโดนพริกเนี่ยจะทำให้แสบมือได้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปูนใสลงไป สาม ช้อนค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำปูนใสก็ใช้เป็นน้ำเย็นจัดได้นะคะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ สูตรนี้ปุ้ยจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เอาแค่พอแป้งกับส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเกาะที่เส้นมะละกอนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะกรอบดีนะคะ กรอบข้างนอกข้างในเท่ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ก็จะใส่น้ำมันไปประมาณครึ่งกระทะนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ วิธีการทดสอบว่าน้ำมันร้อนหรือยังปุ้ยก็จะใช้มะละกอเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ ถ้าฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือน้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราก็จะนำมะละกอของเราลงไปทอดเลยนะคะ ปุ้ยจะทำเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันเลยค่ะ หนึ่งกระทะก็จะได้ประมาณสี่แผ่นนะคะ อย่าทำให้หนามากค่ะ ทำให้บางๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหนามากเนี่ยข้างในก็จะอมน้ำมันนะคะ ทอดด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆนะคะ มะละกอของเราจะออกมากรอบเสมอกันนะคะ แล้วก็สีไม่ไหม้นะคะ ถ้าเราทอดน้ำมันร้อนเกินไปหรือว่าไฟแรงเกินไปเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะไหม้นะคะ ข้างนอกกับข้างในเนี่ยจะสุกไม่เสมอกันค่ะ พอได้ความกรอบตามที่เราต้องการนะคะ ก็ตักไปพักไว้เลยค่ะ แล้วก็นำมะละกอที่เหลือลงมาทอดต่อได้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองทำทานนะคะ ปุ้ยแนะนำเลยค่ะ เมนูนี้อร่อยมากเลยนะคะ แล้วมะละกอก็หาง่ายด้วยนะคะ แถวบ้านเราเนี่ยปลูกกันทุกบ้านทุกครัวเรือนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ